สวัสดีครับผม วันนี้ผมมีเหรียญ รุ่นเจริญพรร่างเต็มองค์ หลวงพ่อทอง มาให้พี่ๆทุกท่าน ได้รับชมอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมี ทั้งหมด2เหรียญนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองทั้ง2เหรียญนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันนะครับ ชมด้านในเหรียญกันนะครับผม กล่องเดิมซีลเดิมนะฮะ ซีลเดิมๆเลยครับผม นะฮะ39398นะครับหมายเลข3หลักตอนนี้เหรียญนี้ กล่องเดิมซีลเดิมเจริญพรเต็มองค์ เนื้อกระไหลทองนะครับผม เนื้อกระไหลทอง ซีลเดิมๆนะฮะ ตอกโค้ดตรงนี้นะฮะ ตอกโค้ดจอจานนะครับผม ด้านหลังก็จะเขียนเป็นวัดบ้านไร่ อำเภอลานขุนทดจังหวัดนครราชสีมา เมตตามหานิยม2566นะครับผม ตอกจอจานตรงนี้นะครับผม วงกลมรอบแล้วก็ตอกจอจานด้านในนะฮะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะฮะ อยู่ในชุดทองคำนะฮะรุ่นนี้ แจกอยู่ในชุดทองคำนะครับผมเนื้อกระไหลทอง รุ่นเจริญพรเต็มองค์หลวงพ่อทองสุทธสีโล ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะน่าเก็บน่าสะสมนะครับผม เป็นเหรียญที่ ทำออกมาได้สวยงามนะครับผม เหรียญนี้สวยงามมากๆเลย จมูกร้อย ซีลเดิม เต็มองค์นะฮะ เจริญพร ก็มาชมเหรียญที่2กันนะครับผม เหรียญที่2 หมายเลข2หลักนะครับ24ครับผม หมายเลข24หมายเลข24เต็มองค์ สวยงามนะฮะอยู่ในซีนเดิมนะครับผม ผมก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะฮะ ได้มาผมก็มาให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้มาชมพร้อมกันนี่แหละครับผม ก็เป็นเหรียญที่สวยนะครับ สวยงามเลย ตอกจอจานเลย เหมือนกันนะครับเหมือนเหรียญแรกเลย แต่เหรียญนี้ก็จะเป็นพิเศษหน่อย เป็นหมายเลข2หลักครับ แจก ใน ชุดกรรมการชุดทองคำ ก็ถือว่า สวยงามนะฮะ พี่ๆท่านใด เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อทอง อนาคตข้างหน้า เราก็ยังไม่รู้นะ แต่ที่ผมรู้ก็คือ เราชอบรุ่นไหน พระอาจารย์ท่านใดเราก็ต้องเก็บ สะสมไปเพื่ออนาคตข้างหน้า อาจจะมีราคา เหรียญหลักร้อยแต่พุทธคุณหลักล้านครับผม ก็ ฝากพี่ๆทุกท่าน FC ทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับท่านใดที่มารับชม ก็ให้ร่ำรวยเงินทอง ตลอดปีตลอดไป ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณพระครับผม